วู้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 อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้เงี้ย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 ละละแม่นแม่น
อันนี้เป็นประเภททีมนะคะ
ตามกันไป
คู่แรกนะคะ
ไปมั่วไปหมุนนั่นแหละช่วยกันไป
ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วค่ะ หกโมงครึ่งเพิ่งได้ปล่อยประเภททีมนะคะ
ดันตูดได้เข็นได้ชนท้ายกันได้
คู่แรก
เอาแล้วบิน
ทีมทีมสองคันนะคะ ของเราอยู่คู่ที่หกนะคะ
ต้องไม่ดันเหรอ แหมไม่ดันครับรถยังสวยอยู่ ถ้าลุงชินอยู่ท้ายกันแล้วก็ไอ้คันนั้นท้ายพังพังแน่ ลุงชินต้องดันอย่างเดียว ช่วยกันได้ครับทำกิจกรรมสิบห้านาที ปล่อยไปทีละคู่ละคู่แบบนี้ไปมั่วอยู่ในสนามนี้ครับ รอดไปแล้วครับเสือสุพรรณไม่ใช่เสือสุพรรณเว้ยโทษทีหมูหวานกรอบครับ นี่ไอ้เต่ากระหับครับเต่าอะไรเต่า ไปก่อนแล้วครับ ตามหลังมาหมูหวานครับ เอาแล้วครับ ทีมนะเราวิ่งกันอยู่ตอนนี้บัดดี้ครับสองคัน
ลู่วิ่งละสองคันนะคะ
ลุงชินไม่รอเพื่อนเลยอ่ะ
ยังวิ่งตามกันนะคะ ไม่รู้เกมเป็นยังไงนะคะแต่ว่าตอนนี้คือวิ่งตามกันอยู่นะคะ
ถอยหลังกลับไปรับก็ไม่ได้แล้วครับไม่ดาถอยหลังลำบากอีก แทนที่จะลากกันมา ช่วยกันได้ลากกันได้ครับประเภท บัดดี้ประเภททีมแบบนี้
ไปแล้วไม่เหรอนี่ต้มไปขึ้นแล้วไม่เหรอ เนี่ยไม่มีหรอก
เครื่องมันเยอะปล่อยมันเครื่องมันเยอะ เต่าขึ้นไปก่อนครับ แล้วก็ไม่ต้องวิ่งลากเพื่อนเลย ลากเพื่อนเลยจะวิ่งทำไมคันหลังมันลงมาปั๊บ เปี่ยวเชือกละแล้วยังไงลุงชิน ลุงชินรอดมาแล้ว จูงได้เลย มีสไตล์ครับจูงได้ลากได้ชนได้ ตายลากได้หมดครับ จะไม่ไปข้ามตรงนี้ครับ บอกด้วยบอกด้วย ไปว่ะ ไป เขารอคิดไหม ต้อมหมูหวานหายไปไหน ถ้าต้อมหมูหวานติดอยู่ตรงนั้นก็บอกให้ลุงชินช่วยลากหน่อย พ่วงมันเลยได้บอกแล้วฟรีมันตาย ผ่านแล้ว มาแน่นอนผ่านไปแล้วสิบนาทีครับเหลือห้านาที ไปวางแผนกันเยอะเกินไปจูงมาตอนแรกก็จบไปแล้ว เอายังไงครับลุงชินเหลือเวลาหนึ่งนาทีลุงชิน หนึ่งนาทีเท่านั้น เอายอมยอมทั้งคู่ ขอหมดเวลา หมดเวลาทั้งคู่ครับ หมดเวลาทั้งคู่ แจ้งกันด้วยท้ายสนามแจ้งด้วยหมดเวลาสิบห้านาทีแล้วย่องกันอยู่ได้ ช้ากันเหลือเกิน หมดเวลาครับ จมอยู่ในบ่อบัตโคยกขึ้นมา
อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ งั้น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 
ทุกคนตอนนี้นะคะ
อ๋อชมไพรมาแล้วชมไพรมาก่อนไม่ได้กลับมารอ
หนึ่งทุ่มสี่สิบหกนาทีนะคะ
เข้าคู่แล้ว
ได้เวลาของทีมชมไพรในประเภททีมแล้วค่ะ บัดดี้นะคะ พี่หมอกับพี่เขียวนะคะตอนนี้
ไอ้คนจดคะแนนดูเบอร์รถให้ดีนะ
มาประจำจุด
จดช่องของเขานะ
สตาร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่จดระยะทางใกล้ๆเดี๋ยวผมจดเองสี่คูณสี่เตรียมรถไว้ครับกองเชียร์กับท้ายขบวนเตรียมรถนะครับ
นี่นะคะกองเชียร์ขอบสนาม
เขางอนกลับไปแล้วไงเราก็ได้กันสามคน
กองเชียร์กองเชียร์เฮ้ย มาแล้ว
เป็นการปิดเกมที่ดีที่สุด โอ้ยห้าสิบห้าครับลุยลุยลุยล้อโตลุย ล้อโตลุย
เป็นอะไรวะไอเบี้ยนไม่ค่อยวิ่งเลย
ไป ไป ดันดันเข็นเลยเข็นเข็นดิ
เฮ้ยไอเบี้ยนมันเป็นไรวะ
โดนไปหนึ่งริบบิ้นแล้วครับโดนไปหนึ่งริบบิ้นแล้ว โดนไปหนึ่งจุดแล้วครับ
โหพี่เบี้ยนเป็นอะไรอ่ะ
เข็นไปเลยดันรถไปดันรถไป
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องรอกันแล้วเฮ้ยชมไทยไม่รอเพื่อนเหรอชมไทย เฮ้ยชมไทยมึงรอเพื่อนมึงสิเฮ้ยรอไม่ได้เว้ยเขาเอาคันแรกเว้ยคันแรกไกลๆกว่าเว้ย คันแรกไกลๆกว่าได้รางวัลด้วย ถ้ากูดีเนี้ยไปหมดคันแรกไกลไกลๆกว่าจะได้รางวัลด้วย
พี่เบี้ยนน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาคันแรกเว้ยไม่เอาคันสุดท้าย
เหมือนเกียร์นั่นแหละค่ะ พี่เบี้ยนจะมีปัญหาเรื่องเกียร์ถ้าเกียร์มันไม่เข้าก็
ไอ้คันสุดท้ายนี่ ถือว่าไม่บู๊ผมเอาไอ้คันแรกมันบู๊กว่ากติกาเอาคันแรกเว้ยสนามนี้
มันก็ ไม่ไม่ไปอ่ะ ไปยาก
กติกาที่อื่นเขาเอาคันสุดท้าย
อืม
คะแนนติดบอร์ดแล้วนะครับทุกรุ่นคะแนนติดบอร์ดแล้วนะครับ
ไม่ได้เตรียมตัวแต่งตัวไว้ก่อนนะคะ
คะแนนติดบอร์ดแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วลงไปในไลน์กลุ่มด้วยลงให้ด้วย
รอนอนรอ กินรอ
แล้ว
รอทั้งวัน
ถ่ายลงไลน์กลุ่มให้แล้วนะครับคะแนนติดบอร์ดทุกรุ่นนะครับไปดูเอาเองนะครับ มีได้เปรียบบ้างมีเสียเปรียบบ้างเพราะเราวิ่ง S เดียวต้องขออภัยจริงๆนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ได้มั้งไหมวะ
อืม พี่หมออยู่ไหน พี่หมออยู่ไหน อ่ะดูพี่เบี้ยนก่อนค่ะ พี่มดถามพี่หมอไม่เจอ
เอาของเราปุ๊บ กันแดงกันแดงของเรา แล้วก็เลย เอาเลยช้ากว่าเขาศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกเออ
พี่หมอขึ้นได้แล้ว
ผมได้ที่สองแล้วเดี๋ยว โดนคาริเบียนคาริเบียนเบียดเลย
ผลคะแนนติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซุปเปอร์สตาร์ได้แก่คุณากรใจเอื้อครับทำคะแนนไว้เต็มเหนียวเลยนะครับ เก้า สองร้อยเก้าสิบห้าแต้ม รุ่น Super Open นะครับที่หนึ่งได้แก่เอ็ม บีครับที่สองพงษ์แฮปปี้ที่สามวิรวัฒน์เพิ่มพูนและที่สี่นะครับ ราศีโมบาย ต้องขึ้นรับรางวัลด้วยนะครับ
อ๋อคันที่ขึ้นนะทุกคนเป็นอีกทีมหนึ่งนะคะยังไม่ใช่พี่หมอนะคะพี่หมอยังไม่ขึ้น
ที่สองหลัง วัยรุ่นบางระจันที่สามติ๊กเกอร์ที่สี่เฉลิมพงศ์ที่ห้าเกิดพงศ์นะครับในรุ่นไร้คอสงครามใบบัวเฮ้ยบัวบานโทษทีโทษทีสงครามบัวบานครับ ไร้คอนะครับที่หนึ่งที่สองโยธินที่สามกบเจริญที่สี่เอกชัยต่อธนวัฒน์นะครับที่สอง
บ่อนี้นะทุกคันต้องวินนะคะ นอกจากคันแรกๆที่ลงใหม่ๆนะคะไม่ต้องวิน
ก็แยกตามนี้นะครับนะทำบุญครับทำบุญมีได้เปรียบเสียเปรียบแน่นอนไม่ต้องกลัวครับผมรับ ผมว่าวิ่งแบบนี้ได้เปรียบเสียเปรียบแน่นอนแต่ทำไงได้ครับนะเราทำตามนโยบายของโควิดนะครับเพราะว่า เขาต้องมีการสั่งหยุดสนามตามหลักเราต้องวิ่งสองวันเก็บ แต้มนะครับแต่ก็ทำไงได้ครับ ก็ต้องขอโทษนักแข่งด้วย เราก็จะไม่เข้าอันดับแต่ก็
พี่หมอขึ้นมาได้แล้วค่ะ
ได้บุญไปเต็มๆแต่ส่วนที่ เข้าอันดับได้บุญเท่ากับเขา
ใช่ไหมไม่ใช่ยังไม่ใช่พี่หมอค่ะ
ก็ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมาก
เป็นอีกทีมหนึ่งนะคะ คันที่สองของอีกทีมหนึ่งนะคะขึ้นได้แล้ว
คะแนนก่อนแล้วนะครับ
ปล่อยไหมปล่อยไหม
พี่หมอขึ้นได้แล้วค่ะพี่หมอขึ้นมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งมีกดเวลาได้แค่ทีมเดียวเอง ที่เหลือรอกดเวลาอยู่ผ่านไปแล้วหกนาทีครับ
ด้านนี้ลงแล้วค่ะ
เสียเป่าโคน กูจะไปก็ไปไม่ได้กูยิงอยู่ เกี่ยวแล้ว ยัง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 รอรอรอก่อน รอก่อนรอก่อน โอ้โห
ผังก็ผังก็แค่วันเดียว ผังก็ผังอะ
ล้อโตเหรอ ล้อโตจริงเลยรู้รางวัลจริงเว้ย สู้จริงครับ
มันนี่เป็นขั้นนี้ไม่มีแล้วปั่น
ช่วยด้วย
ขอบคุณพี่โต้งกันนะครับพี่โต้ง
ด้วย
เอากด มีทะลุหน่อยนะแจ้งเขาด้วยมีทะลุ กดเวลาไปแล้วกดเวลาไปแล้วมีทะลุนะครับมีบวกนะครับแต่ก็ไม่มีผลเท่าไหร่ มามา กดไปแล้วครับเวลากดไปแล้ว
เก็บดิเก็บ
พี่นายล็อกวินล็อกวิน
ไม่มีหลักเลย
เมื่อกี้เด็กหมดเวลาก่อนเก็บของ
ไม่ยอมเก็บปล่อยให้ไหลมานี่ให้มันไหลมาแล้วมาถึงนี่เลย
วินขาดวินขาด
แล้ว
ซ้อนเลยใช่ไหมเดี๋ยวมันจะดึงขึ้น
ว่าว่า
สองนะครับเป็นไป
ไม่จมไม่จม
เลขสองนะครับ
หน้าไม่จมถอยมาหน่อยสลิงมันจม
โอเครู้เรื่องเราโตรู้เรื่อง thank you
มันดึง
thank you เรา
ใช่พี่น้อย
ดึงกันเนี่ยดึงมาดึง
ใช่ ใช่
แต่พี่ไหนพี่เท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่พี่ได้แน่
ไม่ยอมดึง
ไม่ต้องเชื่อมครับไม่ต้องป่วยครับ
เชื่อมเติมแล้วขึ้นเองมันปุ๊บเข้าไปแล้ว
ใช่มันต้องดึงให้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้
แล้วเอาเอาบิ๊กเอ็มมามาอยู่
อ่า
ไม่ทันเลย
หายแล้ว
เอาตรงนั้นต้องหลังได้ต้องจะปิ้นได้
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อย
เบลมาดิเอาเบลมาดิ
เบลเบล
แล้วถอยหลังมา เอาเบลแล้วถอยหลังรถมาเที่ยววินเผาไว้ ถอย ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา
จังหวะนัดเลยครับนี่เรามาอยู่หน้าแบงค์เนี่ย
วินวินเชือกพี่วะ วินวิน
ต้องปล่อยลงด้วย
ครับ
อัดปวนครับเต็มตัว ท้ายขบวนครับเตรียมตัว คนข้างสี่คูณสี่เตรียมตัว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วตรงไหนไม่คุยคิ้วขึ้นมาดูระยะด้วย
ที่ได้กระสายไปแล้ว
เออนั่นแหละแบงค์นั่นแหละ
หน้าแป๊บนึงนะ
นี่ก็ต้องเอา belt สั้น
ครับ
belt สั้นแกะเหมือนในคันที่เดียว belt สั้น
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ระยะยกตูดมันสวยพอดีเลย
เชิดเลยนะ เนี่ยเนี่ยจะเชิด
เก้าสิบ
เก้าสิบขวาครับ
ถอยนิดนึง
หน่อยหน่อย
แปดเก้าซ้าย
สามได้แล้ว
นี่มาแล้วครับ
โอเคพอพอ พอพอพอ หมดเวลาหมดเวลา
ถ้าขึ้นก็เอาเอาในตั้มอาจารย์หมูโดน
น้ำน้ำตันไปแล้ว
มันเป็นตะพักเยอะครับ
แต่นี่ขนาดขับยางสามเจ็ดยังซุกอย่างนี้
แต่เล็กไม่ต้องพูดถึงนะ
ของเราชอบเล็กชอบยางเล็ก
ครับขอตะโกงอยู่พอดีเลย
มันไม่ทันแล้ว
ดีเซลนี่แหละ
ยิ่งกว่าเล่นสไลเดอร์อยู่เลย
แต่มันเป็นตะพักแล้ววะดิ
ตำแหน่ง ดี เอ็น เอฟ ตำแหน่ง ดี เอ็น เอฟ ที่ผมเอาคันหน้าสุดนะครับที่มาได้ไกลกว่า
ดีเซล
ตำแหน่ง แต่ใครจะไกลกว่ากันตอนนี้ ตอนนี้ ดี เอ็น เอฟ ที่ไกลสุดน่าจะเป็น หมูหมูหวานเต่าบิน ใช่ไหม เต่าบินตอนนี้คัน ดี เอฟ แต่ว่ามาไกลสุดบ่อสุดท้ายเลยครับ
ตัวเต่ารถ
รองลงมาก็ ชมไพร รองลงไปก็
ทำไมมันไม่เชื่อ
ยอดแหลม
เดี๋ยวยาว
แล้วก็ลุงชินตอนนี้ชิงกันอยู่
ช่วงล่างอะดิ
มีใครจะเสียบหรือเปล่ายัง
ถอยหลังกลับหมดนะยันเกียร์นั่นน่ะ
ที่ระยะทางแรกไกลที่สุดนะครับ
ครับ เกียร์กับไปครับ โอเค
เอฟซีแมคโคร
จบแล้วค่ะทุกคนสำหรับประเภททีมนะคะ หมดเวลาไปก่อนนะคะ ตรงนี้เรามาสู้อยู่บ่อนี้นะคะ หน้ามันเหมือนแบบชนเลยอะ่ะเป็นกำแพงข้างหน้าเลยในบ่อนะคะ มันไม่มีเป็นทางลาดให้ขึ้นแบบยางไต่ขึ้นได้เลยนะคะ นอกจากต้องใช้วินดึงสูงๆอย่างเดียวเลยนะคะ
ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ งั้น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 ละแม่นแม่น
งงเหรอ
งงเกียร์
งงเกียร์
ไอ้ถอยเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างปล่อยฟรีบ้างโห
<laughs> งงเกียร์
งงสบายเลย
อืม
ความร้อนมันขึ้นด้วย
เหรออืม โอ้นั่นไงควันขึ้นเลย ควันขึ้นตรงนั้นเลยเห็นแวบๆอ๋อพัดลมดับ
พัดลมดับ
ขึ้นมาจากบ่อได้ก็ service ทันทีนะคะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ
ไป นะครับ
ทุกคนคะตอนนี้สามทุ่มนะคะสามทุ่มห้านาทีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรารวบรวมเงินกองบุญที่พี่มด รวบรวมมาได้จาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ชมไพรนะคะ ได้จำนวนเงินนะคะ
สี่หมื่น
ประเภททีมรวมได้ผมขอรวมมือนะ
<laughs>
สี่พันหนึ่งร้อยบาท
ครับประเภททีมผมขอรวมมือนะฮะ
สี่พันหนึ่งร้อยบาท
เข้าคอมเดี๋ยวไม่ทันเพราะมันมี ดี เอ็นเอส
เดี๋ยวเราจะ
ที่รถที่นำหน้าที่ไกลที่สุดผมใช้คันนำนำหน้าไกลสุดครับเขาเรียกว่าให้มันบู๊กันดี
มอบให้กับ คณะกรรมการในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะ แล้วก็ให้เขานำส่ง
มันมีตำแหน่งการการดี
ให้กับถวายให้กับวัด
เอ็น เอสที่มีมีตำแหน่งที่ผมบาร์เอาไว้หมดนะใครที่อยู่อันดับที่ไรที่ดี
ไปนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนพิธีการของ
เอ็น เอส ดี เอ็น เอส มีคะแนนเท่ากันแต่ว่าใครจะมีรถที่นำหน้าไปไกลกว่ากันนะครับ
การ เอ่อมอบรางวัลนะคะสำหรับคนที่
ตอนนี้ดี เอ็น เอส ที่ที่ไกลกว่าน่าจะเป็น
ขับรถได้ลำดับ
เป็นใครว่าที่ขึ้นมาแล้วอีกคันมันไปบอกขึ้นเราเรียกตัว
หนึ่งสองสามนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนเราก็จะไปมอบให้กับพี่โต้งนะคะพี่โต้งก็คือคนที่เรามาไลฟ์สดคราวนั้นนะที่เรามาดูสนาม
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่เงินเดี๋ยวเขาซื้อมึงเอง
พี่โต้งอันนี้คือ
เดี๋ยวเขาจะยกอาหารมาให้เราตรงนี้
เอฟ ซีชมไพเขาร่วมทำบุญมาค่ะ
เผื่อใครรับรางวัลเสร็จแล้วใครยังไม่อยากกลับเก็บของเก็บข้าวมีข้าวมารอให้ตรงนี้เลย
ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากต้องขอโทษจริงๆ
นะครับ
ค่ะ
ครับผมที่ว่าอะไรที่มันไม่สะดวกแล้วก็ทำให้ทำให้เพื่อนๆต้องรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
เยอะใหญ่บาทไปกี่รางวัลแล้วแพ้
ไม่มีอะไรที่ไม่สะดวกค่ะ
ครับผมครับผมแต่นี้ว่าพวกเราก็พยายามเต็มที่แล้ว
สองรางวัลให้ประเภททีมอีกอ่ะ
ครับอยากจะให้อ่ามันราบรื่นไปด้วยดีแต่นี้ว่ามันฉุกเฉินวันนี้จริงๆ
อ๋อ
ได้ได้
ครับก็ต้องฝากขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะ
เดี๋ยวเรามาทำบุญนะครับ
นี่ค่ะ
ร่วมกันทำบุญจริงๆครับงานนี้
สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะจากกองบุญของเอฟซีชมไพรนะคะ
เตรียมงานไว้อย่างหรูเลยครับแต่มันไปได้แค่นี้จริงๆเตรียมงานไว้อย่างยิ่งใหญ่เลยแต่มันไปได้แค่นี้จริงๆครับต้องขอขอบคุณ
โอเคค่ะ
นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้
ขอโมทนาบุญกับเอฟ
ที่เข้าใจ
ซี ทุกท่านนะ
อย่างพวกผมอย่างผู้จัดงานด้วยอย่างเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษเลยค่ะไม่ต้องขอโทษเข้าใจเข้าใจทุกอย่างค่ะ
เขาเตรียมงานกันเป็นเดือนนะครับผมไปอยู่ตรงนี้ครึ่งเดือน เตรียมงานใหญ่แต่มันไปได้แค่นี้จริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไม่เป็นไรเข้าใจเพราะว่าต่างคนเขาก็ต่างทำหน้าที่ของ
ว่า
อ้าวทีมงานเพื่อนกันอยู่
ตัวเอง
เมื่อเช้าผมไม่ลงเลยนะผมเอารถกลับไปเก็บบนรถ
ไหนเว้ย ทีมงานเพื่อนกันทุกคนครับมาด้านนี้หมดครับ
ว่าเดี๋ยวกะว่าให้รถให้เพื่อนๆลงไป ไม่ลงเลย
เอาทีมงานเพื่อนกันทุกคนครับมาด้านหน้าหมดเลยเลยมาขอบคุณเขาก่อนขอบคุณพี่เขาเลยมาทั้งหมดมาทั้งหมดเลย
ไปแล้วค่ะสวัสดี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 ค่ะ
มาทางนี้มายืนตรงนี้มายืนด้านหน้าดีมาขอบคุณเขา
โอเคนะคะภารกิจที่พี่มด ทำนะคะ
เพราะเราไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้วต้องขอโทษและขอบคุณอย่างเดียว
สำเร็จเรียบร้อย นำเงินที่เอฟซีทุกท่านนะคะ บริจาค
มาทีมงานครับ
ร่วมกันมานะคะรวมได้ทั้งหมดสี่พันหนึ่งร้อย
ทีมงานเพื่อนกันครับ
นะคะให้กับพี่โต้งนะคะพี่โต้งก็จะถวายวัดอีกทีนะคะรวมกับจำนวนเงินที่เขา
มาครับ
เป็นค่าสมัครของรถทุกทุกอย่างทุกอย่าง
ทีมงานเพื่อนกันทั้งหมดครับ
ให้
ทั้งหมด
ของพวกเราที่วิ่งทั้งหมดก็หกคัน
เออหกเออ
หกชุด
นั่นแหละค่ะ
ก็หมื่นกว่าบาท
โอเค
รวมกับของเอฟ
ทีมทีมงานเพื่อนกันค่ะ
ซี ที่มาอีกสี่พันกว่าบาท
ขอเรียนเชิญตรง
ก็หมื่นหก
กองอำนวยการหน่อยนะคะพี่พี่
โดยประมาณ
โอเคพี่มดก็ขออนุโมทนาบุญกับ
ครับ
เอฟ ซีเอฟซี
ถ้าได้ยินแล้วขอเชิญทุก
ทุกท่านด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญครับรับบุญกุศลที่ทำร่วมกันครับผม
คนเลยค่ะพี่ในทีมเรา
โอเค ไปค่ะ ตรงนี้เขาก็ประกาศรางวัลนะ ชมไพรไม่ติดอันดับนะคะ และตอนนี้พี่ๆไปล้างรถอยู่นะคะ
อ่ะไม่เป็นไรเราหันหน้าไปทางด้านนี้นะ
นี่อ่ะ พี่มดให้ดูนิดนึง
เราหันหน้าไปทางด้านนี้เพื่อนๆเขาอยู่ตรงนี้กันเนาะเราหันหน้าไปด้านนี้นะครับ อ่าทุกๆคนนะครับหันหน้าไปด้านนี้นะครับนะ อ่าผมในนามของตัวแทนทีมเพื่อนกันก็แล้วกันเพราะเราให้เขาพูดไม่ได้เราเขาพูดเขาจะร้องไห้กันนะครับผมในนามของตัวแทนทีมเพื่อนกันนะครับทุกๆคนที่ร่วมจัดงานครั้งนี้นะครับก่อนอื่นต้องขาขอกราบขอโทษเพื่อนๆทุกคนนะครับเอากราบขอโทษเพื่อนๆทุกคน นะครับแล้วก็อันดับต่อไปนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคน นะครับก็จะจัดงานให้ดีที่สุดแต่มันไปได้แค่นี้จริงๆนะครับสำหรับทีมเพื่อนกันนะครับก็ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยนะครับนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าบุญทั้งหมดที่เพื่อนกันจะได้ตรงนี้ทีมเพื่อนกันจะได้ตรงนี้ทีมเพื่อนกันจะไม่เอาเลยจะแบ่งบุญให้ทุกคนไปหมดเลยขอบคุณมากครับ ไปไปละมาจะได้จัดงานกันจะได้แจกของรางวัลกันเลยไป
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะแยกย้ายแยกย้าย เฮ้ยไม่ต้องร้องไห้ดิ
ไปแล้วค่ะ คือจริงๆ
ต้องร้องไห้กัน
จริงๆ รูปแบบงานของเขานะคะเขา
เออไม่ต้อง
จัดเขาที่เขาเตรียมกันมาก็คือสองวันดีค่ะ
พอเองร้องไห้กันกูก็จะร้องไห้ตาม
สองวันนะคะที่ที่พี่มด ประกาศไปนะคะ ว่างานเรามีสองวันในการแข่งขันนะคะแต่ว่า
พร้อมนะครับแจกรางวัลนะครับผมจะแจกรางวัลในรุ่นของมือใหม่ก็
เหลือวันเดียวนะคะเพราะว่า มาตรการของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะเข้มงวด แต่ก็ถือว่าดีมากนะคะ ในการที่เขาเข้มงวดกับ กับเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อโรคระบาดนี้นะคะ เขาก็เลยยุบให้เหลือแค่วันเดียวนะคะ แล้วก็แข่งกันแค่ คนละ เอส เอสเดียว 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 แล้วก็ รันคะแนน รันเวลาใครได้คะแนนดีที่สุด เวลาดีที่สุดก็ได้เข้าอันดับไปนะคะ แล้วก็วันเดียวจบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ตามนี้นะคะ
ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิฮู้ฮู้งั้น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 ละแม่นแม่น